สวัสดีครับทุกคนยินดีรับสู่วิเคราะห์ทองรายวันนะครับ ก็ โอเคมาวันนี้มาเช้านิดนึงเนาะ ทองคำนะครับ ภาพใหญ่เป็นอย่างไรนะครับเป็นยังไงเรามาดูกัน นะครับโอ้โหนี้โซนเราตีไว้เละมากนะเมื่อวานก็ TP ช่ำๆนะฮะ TP เยอะเนาะเมื่อวานนะครับ หลายจุดนะครับโอเคมาวันนี้ นะครับมองยังไงมาดูกันนะครับ ดู Time Frame Day ก่อนนะครับนี่ Time Frame Day บอกว่าอะไรนะครับ Time Frame Day เห็นไหม มีสัญญาณขึ้นเนาะถูกไหมครับ นะครับตอนแรกเราคิดว่าเอ้ยมันหลุดโลนี้นะครับน่าจะลงลึกใช่ไหมปรากฏว่าเขาลงไม่ลึกนะครับลงมาประมาณนี้เอง นะครับมันวัดได้นะว่าลงมาเท่าไหร่นะครับ เผื่อใครอยากได้ความรู้เพิ่มเติมนะครับ มันลงมาเท่าไหร่มาวัดกันนะครับ นี่นะครับก็ประมาณ 50% Fibo เนาะ ประมาณ 50% นะครับ โอเค รู้แล้วว่ามันย่อ50นะครับ มีโซนตรงไหนน่าสนใจบ้างนะครับเผื่อใครเวลาน้อยนะเดี๋ยวผม ดูโซนให้เลยนะครับ โซนที่น่าสนใจนะครับบริเวณแนวรับแนวต้านนะครับ ที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวภาพใหญ่เดี๋ยวละเอียดเดี๋ยว ใครเวลาเหลือก็ ดูกันต่อนะครับ2693เนาะ2693นะครับแนวต้านสำคัญ นะครับแล้วก็จะมีอีกโซนหนึ่งตรงนี้นะครับข้างบนเลย2735นะครับ แล้วก็จะมีดีเทลอีกก็คือ บริเวณนี้นะครับ แนวต้านข้างบนเนาะ จะเป็น ตรงนี้ครับ2683นะครับ2683นะครับแล้วก็ อีกอันหนึ่ง2683กับ 2,700 นะครับ นี่นะครับ ถ้ายืนเหนือ 2,700 คือไปอีกไกลเลยเนาะ ทำ new high เลยเนาะถ้าเกิดยืนเหนือ 2,700 เนี่ย นะครับ confirm ทำ new high เลยนะไอ้นี่ก็เอาไม่อยู่ 2735 เอาไม่อยู่นะครับไปเลยเนาะไปนู่นเลยนะถ้ายืนเหนือ 2,700 นะ แต่ถ้าเกิดมันมาติดตรง 2,700 เนี่ย ดู 2,700 นะครับ ถ้าเขามาติดตรง 2,700 เนี่ยมันจะเป็น pattern นี้นะครับ นี่คือสวิงใหญ่เนาะ <coughs> ถ้าติด 2,700 อ่ะมันจะเป็นสวิงแบบนี้ อันนี้ไม่ได้ confirm นะว่าจะมี new low ไหมนะครับแต่เขียนให้ดูว่า มันจะลงเนาะลงเสร็จปุ๊บ พักลึกพักลึกใช้คำนี้อาจจะย่อลึกเนาะอันนี้อนาคตเนาะ แล้วก็ยังไงค่อยว่ากันนะครับ ว่าจะพักเสร็จปุ๊บ buy หรือว่าพักเสร็จปุ๊บลงนะอันนี้ค่อยว่ากันนะครับแต่ว่าไอ้ต้านข้างบนเนี่ยไอ้สามเส้นเนี่ยสำคัญนะ2683 2693 2,700 นะครับ สำคัญอยู่นะครับ โอเค ทีนี้นะครับมาดู ตัวกันนะครับเดี๋ยวนะมีต้านอีกไหมขอเช็คก่อนนะ ครับ โอเคแล้วก็มีต้านตรงนี้แหละปัจจุบันนะครับที่โดนอยู่2670นะครับ ไม่ใช่70ฮะ2672 2673นะครับ2673ต้านตรงนี้นะครับ ต้านปริศนานะครับ เดี๋ยวค่อยมาวัดกันนะว่ามันติดอะไรนะครับ โซนที่น่าสนใจนะครับวันนี้ที่ผมมองจะมีโซนนี้นะครับ โซนเดียวเลยนะครับ57 2654ถึง2657นะครับ เพื่อขึ้นต่อ นะครับตรงเนี้ยพักนะครับ พัก ตัวเนาะ A B C นี่น่าจะเป็น1 1 2 3 4 5นะครับจะเป็น pattern นี้นะครับ เพื่อขึ้นต่อนะครับ เดี๋ยวผมวัด Fibo ให้นิดนึง ได้นะครับ1 2 3 4 5โอเคนะครับถ้าย่อนะถ้าเกิดไม่ย่อก็ขึ้นเลย นะครับถ้าไม่ย่อก็ขึ้นไปเลย นะครับแต่ตอนนี้ถ้าเกิดปลอดภัยก็รอย่อเข้าโซนตรงนี้ นะครับ2657 2 2654นะครับ แล้วก็มีโซนไหนอีกไหม ไม่มีละนะครับไม่มีแล้วนะถ้าเกิดหลุดตรงนี้ก็ ผมมองแค่โซนนี้โซนเดียวนะครับถ้าหลุดโซนนี้ ไม่มีโซนไหนน่าสนใจเลยนะครับ ถ้าเกิดหลุด54เนี่ยนะครับไม่มีโซนไหนน่าสนใจเลยนะครับต้องรอทำโซนใหม่ อีกหนึ่งรอบนะครับอันนี้หน้างานนะยังไม่มีโซนไหนน่าสนใจนอกจากโซนนี้ นะครับโอเค นะครับ มา detail นะครับ detail ตอนนี้เราอยู่คลื่นไหนนะครับมาดูกัน Elliott Wave เนาะนะครับElliott Wave เนี่ยนะครับถ้าเกิดใครอยากเรียนเต็ม ไม่ใช่เต็มหรอกเป็น basic เนาะ study พื้นฐานนะครับ แต่ว่าเอานับคลื่นได้เนาะเข้าได้ถือ run trend ได้เนี่ยนะครับก็จะมีแจกอยู่ในคอร์สที่ชื่อว่า ตัวนี้นะครับ ข้อ3เนาะสูตรลับจับปลายไส้ฟิโบนัชชีบวก basic Elliott Wave นะครับ แต่ถ้าเกิดเราอยากอันนี้คอร์สฟรีเนาะฝาก500เหรียญได้เรียนแต่ถ้าเกิดใครอยากเรียนแบบ structure detail เชิงลึกละเอียดยิบย่อย สุดๆนะครับ แบบยิบย่อยเลย detail ละเอียดเลย จะอยู่ในกฎสูตรติดหยิบเงินล้านนะครับ แล้วผมจะมี Elliott Wave เป็นของแถมให้นะ เดี๋ยวขึ้นโปรให้นะครับโอเคนะครับ โปรหายไปนะครับ กฎสูตรติดหยิบเงินล้านจะเป็นคอร์ส Advanced ที่สุดของผมเนาะ จะอยู่ที่ 35,900 แต่จะมีแถมเป็น Elliott Wave เชิงลึกให้นะครับ แยกกับคอร์สกฎสูตรติดหยิบเงินล้านนะครับคอร์สนั้นจะ ลงรายละเอียดทุกอย่างเลยนะครับ โอเค ใครอยากจัดเต็มก็พิมพ์ CF 35,900 กับทีมงานมาหรือทักทีมงานมาก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะส่ง detail ให้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้บอกก่อนนะว่ามันอยู่ที่ไหนบ้างนะครับ เผื่อนักเรียนอยากจะเอาไปเปิดดูเนาะ นะครับ ที่ที่มี Elliott Wave ที่ผมสอน 1 คือเป็น basic ในคอร์สฟรี 2 คือสมัครเรียนกฎสูตรติดหยิบเงินล้าน คุณจะได้รับคอร์สแถม กฎสูตรติดหยิบเงินล้านจะเป็นคอร์สหลักที่สอนการเข้า Demand Supply แต่คุณจะได้แถมคอร์สเรียน Elliott Wave 80,000 กว่าบาทไปด้วย โอเคไหมกฎสูตรติดหยิบเงินล้านอ่ะคอร์สหลักอ่ะ150,000ลดเหลือ 35,900 35,900 แถม Elliott Wave Full Course ที่เป็น Full Course ลงละเอียดทุก detail ของคลื่นเนี่ย นะครับเทคนิคการนับคลื่นนะครับคลื่นไหนวัดยังไงย่อแบบ detail ละเอียดมาก นะครับนะ แบบประยุกต์ใช้ได้จะแถม Elliott Wave ไปคอร์สนั้น 80,000 กว่าบาทนะครับแล้วคอร์สนั้นไม่มีขายนะมีแถมไปกับกฎสูตรติดอย่างเดียว นะครับแบบเชิงลึกนะครับ เพราะว่ากฎสูตรติดหยิบเงินล้านเนี่ยนะครับ 35,900เนี่ยไอ้กฎสูตรติดหยิบเงินล้านเนี่ยเป็นคอร์สที่คุณต้องเรียน Demand Supply ให้เป็นก่อนแล้วคุณค่อยมาใช้ Elliott Wave นะครับ Demand Supply ถ้าเกิดคุณเป็นแล้วคุณหาจังหวะเข้าจังหวะออกได้เนี่ย คุณค่อยมา Elliott Wave เชิงลึกนะครับไม่มีปัญหานะครับมันเทรดง่ายอยู่แล้วโอเคไหม นะครับโอเค มาต่อกันนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ใน pattern ของคลื่น5นะครับเกือบสุดแล้วนะครับ เกือบสุดคลื่น5แล้วนี่ตลอดมานี้ที่เรานับกันถูกไหมนะ ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนเราอยู่ตรงนี้ครับ อันนี้เป็นขาลงนะครับ5คลื่นนะครับ5คลื่นนะ1 2 3 4ตรงนี้ก็เป็น1 2 3 4 5ลงมานะครับของ5นะครับเห็นไหม1 2 3 4 1 3 4 5ลงมานะครับ ตอนนี้ที่เราอยู่กันเนี่ย นะครับ5ลงมานะครับเป็นของคลื่น5ตรงนี้ นะครับ โอเค นะครับ จุดที่เราอยู่นะครับเขาเรียกว่าเป็น sub micro นะครับเป็นอันเล็กเลยนะครับ สี แดงนี้แล้วกันนะครับ เราอยู่ใน1 2 3 4 5นะครับไอ้1 2 3 4 5ที่เราอยู่เนี่ยนะครับ ไอเนี้ย นะครับไอชุดเนี้ยที่ลงมาเนี่ยเทกระจาดลงมาเนี่ย ภาพใหญ่เนาะอาจจะเป็น A ไอเนี้ยเป็น B ใหญ่ แล้วก็มี C อีกรอบ นะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะใจเย็นนะทุกคน ไอเนี้ย A นะครับ A เนาะเพราะมี 5 คลื่นนะครับเป็น impulse เนาะ1หรือ A นะครับ1หรือ A เนี่ย2หรือ B เนาะ2หรือ B นะครับแต่ว่าประเด็นคือไอ้ B ตรงเนี้ยนะครับเนี่ย B ตรงนี้ที่เราอยู่2หรือ B ตรงเนี้ย เขาเพิ่งทำ A แรก เดี๋ยวเหลือ B กับ C ต่อ เนี่ยเหลือ B กับ C ต่อนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยเหลือ sideway ยักษ์ก่อน รอบหนึ่งก่อน นะครับอันนี้ถ้าเกิดเรานับแบบนี้นะ ครับ แบบนี้นะครับ ภาพใหญ่นะครับนี่ นะครับเราลง A ใหญ่เลยนะ A ขนาดยักษ์นะครับ A ใหญ่นะครับ A นะครับ สีนี้เลยนะครับ A ขึ้น B ลง C ใหญ่ นะครับแล้วที่เราอยู่ตรงนี้ก็เป็น A A B C ก่อนเพื่อทำ B จบ แล้วเทลงมาครับปืดเดียวไอเทตรงเนี้ยโอ้โห เทหนักนะครับ ไม่รู้อีกนานแค่ไหนนะครับแบบแรก นะครับ แบบที่ 2 1 2 1 2นะ1 2ได้เหมือนกัน นะครับ 1 2 3 4 5 <coughs> มองว่าตรงเนี้ยไอเนี้ยยังไงก็เป็น impulse ขาลงเนาะ1หรือ A ไอเนี้ย2หรือ B นะครับถ้าเกิดเรานับเนาะ1หรือ A 2หรือ B นะครับ ถ้าเกิดเรานับนะเราจะนับแบบนี้นะครับ1หรือขึ้น A ก็ได้นะครับ2หรือขึ้น B ก็ได้ ชุดนี้นะครับอ้าวแล้วเราจะรู้อะไรล่ะ มันหรืออ่ะโค้ชแล้วเราจะรู้อะไรนะครับ <coughs> สิ่งที่เรารู้คือเราเตรียมใจไว้เลยครับว่าถ้ามันจบคลื่น5นี้ นะครับมันก็จะเป็น sideway นะครับเนี่ยจบตรงนี้มันก็จะเป็น sideway ของคลื่น B เขานะครับคือแบบไหน แบบนี้ครับปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เราก็จะเห็นแล้วอ๋อโอเค อนาคตนะครับเขาจะเคลื่อนที่แบบนี้ มันทำให้เราพอทำนายได้ นะครับ เราเห็นภาพขึ้นปะ เนี่ยจบ A ตรงเนี้ยเดี๋ยวย่อ B ทำ C เราก็วัดได้เลยอ๋อย่อ B จะลงประมาณเท่าไหร่ นะครับเราวัดได้เลยเพราะเนี่ยมันเวลาเรานับ Elliott Wave นับเป็น cycle เนาะ เนี่ยหนึ่งก้อนเนี้ยหนึ่ง cycle จบไปแล้วนี่จบไปแล้วนะครับ เนี่ยคือ cycle ใหม่นะครับเป็นคลื่น 1 2 3 4 5 ของ something like that นะครับอาจจะเป็นเหมือนเมื่อกี้นะที่ผมบอกนะครับเป็น A B C แบบนี้ นะครับ เฮ้ยโค้ชไม่นับ Elliott Wave ได้ไหมเรานับยก high ยก low ได้ไหม ได้ครับมันจบไปตั้งแต่ตอนแรกนะถ้าเกิดยก high ยก low นะครับเหมือนที่ผมสอนไปว่าจริงๆมันก็เนี่ยถ้าเราไม่รู้ Elliott Wave เลยถูกไหม ไอ้เมื่อกี้นะครับเนี่ย เราไม่รู้ Elliott Wave เลยเนี่ยเราก็เห็นราคายก high ยก low นะครับเนี่ยเราก็โฟกัสย่อ buy ไปนะครับ แค่นี้เองนะครับไอ้เนี่ยสมมุติเราไม่รู้ Elliott Wave เลยนะครับ เนี่ยเราเห็น demand zone ใช่ไหมครับ แล้วราคายก high ยก low อยู่ใช่ไหมบ่งบอกถึงราคาขาขึ้น แล้วก็เข้า demand zone เนี่ยได้เหมือนกันนะครับอันนี้สมมติคุณไม่รู้ Elliott Wave เลยนะ Basic Structure ตรงนี้เนี่ยก็มีสอนนะครับใน 7 วันปั้นพอร์ต 1000% อย่าลืมไปเรียนกันเนาะ คอร์สฟรีเนี่ยฝาก300เหรียญได้แล้วนะ อ๋อแล้วก็ถ้าเกิดคุณฝาก300เหรียญคนใหม่นะไม่เคยมีพอร์ตกับผมนะครับจะได้โปรโมชั่นแจกทองไปด้วยนะจะมี แจกทองนะครับตรงนี้นะครับลุ้นรับทองคำด้วยนะครับ1สลึงหรือ1กรัมนะครับ1กรัมแจก20รางวัล1สลึงแจก3รางวัล นะครับ แวะนะครับแวะตลอดนะครับของแจกมันเยอะนะครับแล้วก็มีโบนัส 100% ให้ด้วยนะครับโบนัส 100% นะครับ อันนี้มีให้เหมือนกันนะครับ โอเคไหม นะครับโปรโมชั่นโบนัส 100% นะครับมีแจกนะครับ โอเค มาต่อนะครับ Elliott Wave นะครับนี่ตรงเนี้ยมันกำลังจะสุดคลื่น5สักที่หนึ่งตรงนี้นะครับมี2มี3เป้าเนาะที่ผมบอก2682 2กับ 2,700 ตรงเนี้ยจริงๆมี2เป้าแหละอันนี้มันเป็นโซนนะ 2,700 ถึง 2703 นะครับเนี่ย ถึงตรงนี้น่าจะย่อแรงแต่ว่า อนาคตเนาะแต่ตอนเนี้ยสมมุติเราก็โฟกัสการย่อ buy ไปอย่างเดียวก่อนนะครับโอเคไหมเราก็ย่อ buy อย่างเดียวไปก่อนนะตามหน้างานน่ะหน้างานมันขาขึ้นน่ะ ถูกไหมครับหน้างานมันขาขึ้นก็โฟกัสการเทรดแบบย่อ buy สบายๆไปเลย เห็นไหมเรามีแต่จังหวะ buy นะตรงนี้มี sell ก้อนหนึ่งตรงนี้นะครับที่คิดว่าเขาจะลงต่อ ตอนนี้เราคิดว่ามี sell เนาะมี ลงเนาะแต่ว่าเนี่ยเห็นไหมพอราคาเขาเฉลยปุ๊บเนี่ยยก high ยก low ผม buy ตลอดเลยดูดิมีแต่ buy อ่ะ เห็นไหม buy ตลอดทางเลยหาดัก buy นะครับ โอเค สุดท้ายเนาะผมอยากจะฝากสักสองเรื่องแล้วกันนะครับ เรื่องแรกนะครับสำหรับคนที่กลัวตกรถนะครับ เอ้ยโค้ชตลาดวิ่งไปแล้วเราตกรถเราไม่ได้เทรดนะครับเราจะเสียโอกาสไหมนะครับ ไม่ต้องกลัวเสียโอกาสนะครับเพราะตลาดมีให้เทรดตลอดนะครับสังเกตดูนะไม่ว่าตลาดจะเป็นแบบไหนนะครับผมสามารถเทรดแล้วทำกำไรได้หมดเลยหุยโค้ชวิ่งไปไกลแล้วเข้าไม่ทันไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมันก็ย่อให้เราเทรด เอ้ยลงไปลึกแล้ว sell ไม่ทันเดี๋ยวมันก็เด้งให้เราเทรดนะครับไม่มีคำว่าตกรถในตลาดนี้ตราบใดที่ โลกยังไม่แตกนะครับทองคำยังไม่ล่มสลาย นะครับกราฟยังไม่ปิดธนาคารโลกยังไม่เจ๊งตราบใดที่กราฟยังวิ่งอยู่ นะครับเรายังมีจังหวะให้เทรดเสมอนะครับต่อให้มันบินไปดาวอังคารเลยนะครับสุดท้ายมันก็มีจังหวะย่อให้เราเทรดตลอดเวลาเห็นไหมครับ มันบินไปดาวอังคารเลยเดี๋ยวก็มีย่อให้เราเทรดตลอดเวลานะครับฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวนะนี่เราเทรดกันเยอะมากนะไม้เนี่ยนะครับ อันนี้ผม ลองไม่ลบดูนะก็เทรดกันเยอะอยู่นะครับ เรามีจังหวะให้เราเทรดนะครับตลอดเลยนะครับโอเคไหมนะครับตลอดเลยอันนี้ซิกเมื่อวานนะตรงนี้ นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับตกรถมันเป็นเพียงแค่สภาพจิตใจของเรานะครับมันไม่ใช่ เรื่องที่แท้จริงในตลาดนี้นะครับในตลาดนี้เรื่องที่แท้จริงคือ ตราบใดที่กราฟยังวิ่งนะครับก็ยังมีจังหวะให้เทรดนี่คือ ความจริงแท้แน่นอนเพียงหนึ่งเดียวในตลาดนี้ นะครับไม่ต้องกลัวตกรถนะครับถ้ากราฟยังวิ่งเรายังมีจังหวะให้เทรดตลอด นะครับ เรื่องแรกนะครับสำหรับคนที่กลัวตกรถนะครับเรื่องที่2เป็นเกี่ยวกับ โมเมนตัมในการเทรดนะครับหลายคนเนี่ยรู้สึกว่า เทรดแล้วไม่ได้กำไรเทรดแล้วขาดทุนเทรดแล้วรู้สึกไม่สามารถประสบความสำเร็จได้นะครับ มี indicator ตัวหนึ่งนะครับที่จะเป็นตัววัดง่ายๆว่าคุณเนี่ยสามารถ ออกไม้นั้นเนี่ยแล้วประสบความสำเร็จหรือเปล่านะครับอยากรู้ไหม นะครับอยากรู้กดแชร์นะครับกดแชร์คลิปนี้เลยนะครับ indicator ตัวนั้นก็คืออารมณ์ของคุณนะครับอารมณ์นี่แหละนะครับ โอเคเทรดเดอร์มันไม่ต้องเทรดตามระบบเนาะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเปิดมาดูกราฟเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณจะออกออเดอร์แล้วคุณรู้สึกเครียด รู้สึกทุกข์รู้สึกเป็นหนี้เป็นสินรู้สึกมีอารมณ์ด้านลบเข้ามา ในระหว่างที่คุณกำลังจะเปิดออเดอร์หรือกำลังวิเคราะห์กราฟ สมมติวิเคราะห์กราฟเนี่ยอารมณ์ลบมาเลยโอ้เมื่อวานตกรถเมื่อวานขาดทุนวิเคราะห์กราฟด้วยอารมณ์ลบ คุณควรปิดกราฟแล้วไปปรับจูนอารมณ์ตัวเองใหม่นะครับ สิ่งหนึ่งที่จะบอกว่าความคิดของคุณตอนนั้นดีไม่ดีดึงดูดสิ่งที่ดีหรือไม่ดีมาก็คืออารมณ์ของคุณนะครับถ้าอารมณ์ของคุณดีมันจะดึงดูดสิ่งที่ดี ถ้าอารมณ์ของคุณไม่ดีจะดึงดูดสิ่งที่ไม่ดีผมยกตัวอย่างหนึ่งผมชอบยกตัวอย่างนี้ ถ้าอยากซื้อลอตเตอรี่ให้ถูกรางวัลนะครับลองเอาไปใช้นะซื้อตอนอารมณ์ดี ซื้อตอนคุณอารมณ์ดีครับมันจะถูก คุณอารมณ์ดี happy ซื้อลอตเตอรี่ด้วยเนี่ยถูกแต่ถ้าเกิดคุณไปซื้อลอตเตอรี่ด้วยความแบบทุกข์อยากได้อยากมีอยากเป็นซื้อด้วยความโลภแบบฉันต้องถูกมันเครียดมากไม่มีตังค์แล้วไอเนี้ยส่วนใหญ่จะไม่ถูก นะครับลองเอาไปใช้ดูการเทรดก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดคุณเข้ามาเทรดด้วยอารมณ์แบบเครียดมีความทุกข์ขาดทุนต้องเอาคืนต้องแก้แค้นแบบเนี้ย มันจะเทรดแล้วไม่ได้ตังค์นะครับเทรดแล้ว กำไรน้อยอะนะใช้คำนี้ต่อให้ตามระบบเป๊ะๆแต่มันจะ เป็น human error อย่างหนึ่งเลยนะครับ แล้วเราจะปรับจูนตัวเองอารมณ์ยังไงล่ะให้ดีนะครับวิธีก็ 1นะครับลองดูนะคุณอาจจะมี list เพลงโปรดนะครับที่เอาไว้จูนอารมณ์ของตัวเองฟังเพลงนี้แล้วอารมณ์ดีนะก็เอาไว้เป็นที่ปรับอารมณ์เลยวิวธรรมชาติสวยๆก็ได้หรือคุณจะใช้การอ่านหนังสือนั่งสมาธิสวดมนต์การเขียน self talk ก็ได้นะครับหรือการเป็นดูคลิปของผมก็ได้ เพื่อปรับจูนอารมณ์นะครับคลิปของผมก็คอร์สเรียนของผมเนี่ย สังเกตนะถ้าเกิดเราเรียนไปเทรดไปเนี่ย อารมณ์ดี ได้กำไรด้วยถูกไหมใครเรียนไปเทรดไปนะพิมพ์แล้วได้กำไรพิมพ์กำไรมาส่วนใหญ่ที่เรียนไปเทรดไปได้กำไรเพราะอะไรเฮ้ยมันร้อนวิชาเว้ยมันรู้สึกแบบมันมีไฟอ่ะมันอยู่ในบรรยากาศของการเทรดแล้วเราก็สามารถที่จะทำกำไรได้เรื่อยๆถูกต้องไหมครับอ่ะเหมือนกันนะคุณก็เรียนไปเทรดไปก็ได้ครับคุณอาจจะเรียนเนี่ยคอร์สไหนคอร์สหนึ่งของผมนะเรียนไปแล้วก็เทรดไปเนี่ยมันก็จะแบบเอ้ยรู้สึกไฟลุกรู้สึกแบบ ทำกำไรได้นะครับเพราะว่าคุณได้รับความรู้แล้วคุณก็ไปลองเลยสังเกตดูมือใหม่ที่เข้ามาใน Forex แบบคนที่เรียนแล้วก็มาเทรดนะไม่ใช่มามั่วๆนะ แมวเลียสนุกมากตอนนี้นะคนที่เรียนไปเทรดไปเนี่ย กำไรเยอะมาก ในช่วงมือใหม่แต่ทำไมเทรดไปนานกำไรลดลงเพราะอะไรเขาไม่เรียนไงเขาเทรดอย่างเดียว การเรียนเหมือนการลับสมองเหมือนการที่เราเนี่ย reset สมองตัวเองใหม่คือเวลาเราเทรดนานๆนะครับ เวลาเราเทรดนานๆสมองเรามันทื่อ สมองทื่อ นะครับเหมือนดินสอเขียนเยอะๆมันก็ทื่อถูกไหมเราต้องไปเหลาใช่ไหมครับสมองเหมือนกันเวลาเทรดนานๆเนี่ยแล้วเราไม่ได้เรียนเลยเนี่ย ต่อให้เป็นบทเรียนเดิมซ้ำๆนะถ้าเกิดคุณเทรดมาสักพักแล้วคุณไม่ได้เรียนนานๆคุณกลับไปเรียนบทเดิมซ้ำนะ คุณจะคิดว่าเฮ้ยมีสอนตรงนี้ด้วยเหรอวะเฮ้ยมันมีจุดนี้ด้วยเหรอวะเฮ้ยที่ผ่านมาเราพลาดจุดนี้คุณจะเห็นอะไรหลายอย่างเลยครับ คุณลองไปทำดูนะครับหรือถ้าเกิดคุณต้องการกำลังใจนะครับผมมีคอร์สหนึ่งเป็นคอร์สใหม่ที่แจกฟรีอยู่ช่วงนี้เหมือนกันนะ คอร์สใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกมาแล้วก็แจกฟรีให้ห้อง VIP นะครับเงื่อนไขก็เหมือนคอร์ส Advanced เลยนะครับฝากครบ500เหรียญ เข้าเรียนได้เลยนะครับเนาะใครไม่แน่ใจว่าตัวเองเข้าเงื่อนไขไหมก็ทักมาหาแอดมินชื่อคอร์สนี้ครับ ตั้งเป้าหมายให้เทรดได้เงินล้านคอร์สนี้ผมจะสอน mindset ล้วนๆวิธีคิดล้วนๆ กระบวนการนะครับการตั้งเป้าหมาย ให้เราเทรดได้นะครับเวิร์กช็อป เราต้องทำยังไงนะครับให้เราเทรดประสบความสำเร็จ นะครับ ตั้งเป้าหมายยังไงให้เราเทรดได้เงินล้านนะครับ คุณสามารถเอาในที่ผมสอนเนี่ยนะครับนอกจากเอามาใช้ในการเทรดนะใช้ในชีวิตได้ใช้ในงานประจำใช้ในธุรกิจส่วนตัว ใช้เลี้ยงลูกได้เลยนะครับใช้เอาไปสอนคนอื่นต่อได้เหมือนกันนะครับ เป็นอยู่ในคอร์ส X1 นะครับยังไม่ได้เพิ่มไปนี้เนาะเป็นข้อที่5นะครับฝากครบ500เหรียญก็เลือกเรียนได้เลย นะครับหรือว่าใครฝาก ทยอยฝากสะสมปั้นพอร์ตมาแล้วแล้วก็มันเกินเงื่อนไขนี้แล้วก็ทักมานะก็รับเรียนไปเลยนะครับคุณก็ได้สิทธิ์เข้าเรียนอัตโนมัติเลยนะครับทักมาหาแอดมินด้วยนะครับแอดมินไม่รู้นะครับต้องทักมานะครับจะได้สิทธิ์เข้าเรียนอัตโนมัติอยู่แล้วถ้าเกิดใครฝากเกินไปนะครับ โอเค นะครับคอร์สนี้คือดีมากนะเป็นคอร์สที่คือผมทำไว้5 part นะครับสมัครปุ๊บเข้ากลุ่มเนี่ยเรียนได้เลย5 part นะฟังตลอดเวลาเลยนะครับคุณจะได้ตั้งเป้าหมายให้ประสบความสำเร็จ นะครับสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ย สำเร็จนำคนอื่นหรือนำตัวเอง นะครับ ในอนาคตนะ เนี่ยจะสิ้นปีแล้วนะ คุณลองคิดดูสิ ตัวเองเนี่ยเดือน11วันที่22เดือน11วันนี้เนี่ยตัวเองในวันนี้กับตัวเองในปีที่แล้วอะครับ มันต่างกันตรงไหน มันต่างกันตรงไหน ถ้าไม่ต่างเลยชีวิตเหมือนเดิมเงินไม่เพิ่มขึ้น ไม่เก่งขึ้นไม่ดีขึ้นคุณเรียนคอร์สนี้เลย หรือคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันพัฒนาขึ้นนะครับโค้ชแต่รู้สึกมัน ยังไม่สุดอะ คอร์สนี้ก็สำคัญ นะครับก็อย่าลืมไปเรียนกันนะครับคอร์สฟรีทำแจก นะครับโอเคไหมนะฮะหรือชอบเสียตังค์ก็บอกได้นะเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเสียตังค์ให้นะครับ <laughs> อันนี้ทำแจกเนาะอยากให้เรียนกันนะครับโอเคนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับเจอกันคลิปหน้าลาไปก่อนครับสวัสดีครับ